มีชื่อเพลงว่าครวน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เมื่ออยู่ริมฝั่งชน ฉันย้อนทุกยามเย็น พักในร่มเงาไม้เอ็น ฉันมองเห็นนกบินกลับรัง
หกวง
ตะวันใกล้จะลับแล้ว เห็นเรือเจ้าอยู่ริมฝั่ง เฝ้าแต่ครวญ แต่ครวญหา น้ำตาหลั่ง จึงร้องสั่ง อาลัย เฝ้าแต่ครวญสั่งคำ แม้เรือลอยลำไป พบคนที่เคยซึ้งใจ ขอเรือนำเธอมาให้ที ตะวันใกล้จมแผ่นน้ำสายชนงามดังกำมะหยี่ โอ้ว่าดาว ว่าดาวดวงนี้แสนอันริบหรี่ คงริบหรี่เช่นเรา เฝ้าแต่ครวญสั่งคำ แม้เรือลอยลำไป พบคนที่เคยซึ้งใจ ขอเรือนำเธอมาให้ที ตะวันใกล้จมแผ่นน้ำแสงชนงามดังกำมะหยี่ โอ้ว่าดาวว่าดาวดวงนี้แสนอันริบหรี่ คงริบหรี่เช่นเรา โอ้ว่าดาวว่าดาวดวงนี้แสนอันริบหรี่ คงริบหรี่เช่นเรา ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงแรกของเรา และบทเพลงที่ 2 ของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อเพลงว่าน้ำผึ้งหรือยาพิษค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังต่อได้เลยค่ะ รักที่เธอให้มานั้น ดวงใจฉันสับสน คล้ายเธอมีเล่ห์กล เกินจะค้นจนใจ เหมือนน้ำผึ้งเมื่อยามหวาน ใจสะท้านอ่อนไหว ทุกยามมองจ้องไป คลายความทุกข์กังวล ผ่านผ่านนานไปฟ้าไม่กลับดูมืดมน เปรียบดังมีคนมองมนไม่มีเยื่อใย ปั่นป่วนรวนแรรักเราคือความฝันไป อยากเกินเข้าใจทำไมความรักปรวนแปร รักเธอคงเคลือบยาพิษ พาชีวิตอ่อนแอ รักเพียงใดไม่แคร์ ใจจึงแพ้ใจเธอ รักที่เธอให้มานั้น ดวงใจฉันสับสน คล้ายเธอมีเล่ห์กล เกินจะค้นจนใจ เหมือนน้ำผึ้งเมื่อยามหวานใจสถานอ่อนไหว ทุกยามมองจ้องไป คลายความทุกข์กังวล ผ่านผ่านนานไปฟ้าไม่กลับดูมืดมนเปรียบดังอีกคนมองมนไม่มีเยื่อใย ปั่นป่วนรวนแรรักเราคือความฝันไป อยากเกินเข้าใจทำไมความรักรวนแปร รักเธอคงเคลือบยาพิษ พาชีวิตอ่อนแอ รักเพียงใดไม่แคร์ ใจจึงแพ้ใจเธอ รักเธอคงเคลือบยาพิษ พาชีวิตอ่อนแอ รักเพียงใดไม่แคร์ ใจฉันแพ้ใจเธอ ขอบคุณค่ะ
นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มาทำความรู้จักกับสมาชิกในวงกันก่อนค่ะคนแรกนะคะมือกีตาร์นะคะพี่กันค่ะ คนต่อมานะคะมือคาฮองของเราพี่โอเมกาค่ะ และหนูนะคะนักร้องนำอีฟค่ะ ค่ะเชิญรับฟังเพลงแรกจากพวกเรานะคะเพลงชายค่ะ เธอใช่ไหมความรักและทำให้เราเลิกกัน ปล่อยใจช้าๆล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน มองดูคล้อยลอยผ่านใจดวงนี้ก็มีแต่เธอทั้งนั้น ทุกๆคำรำพันเอ่ยผ่านใจ ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ คือความรักจะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกันฉันนั้นรักเธอเหลือเกิน จะ อยู่อย่างนี้ค่ำคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน ต่อไปจากนี้ทุกคืนที่เธอตื่นมา จะมีมือฉันคนนี้นั้นกุมหัวใจเอาไว้ ไกลท้องฟ้า แสนไกลใจดวงนี้ก็จะไม่ลอยไปไหน ขอให้เธอเชื่อใจ ฉัน ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ คือความรักจะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวเธออยู่อย่างนี้ ค่ำคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน จะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกันฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออยู่อย่างนี้ ค่ำคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน ค่ะสำหรับบทเพลงต่อไปนะคะเราจะพูดถึงความรักที่อาจจะเกิดขึ้นเพียงในความฝันเพราะว่าในความจริงนั้นเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วค่ะ
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์ลอย เพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน เรื่องที่ฉันไม่เคยต้องการและอยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอน บทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร หากจะมีโอกาสอีกคนจะร่ายมนต์กับสายน้ำจันทร์ และจะได้หลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแค่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ หากความรักเกิดในความฝันเราจำผิดโดยไม่รู้จักกัน
ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการแค่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
แค่อยากให้เธอได้พบกับฉัน เราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป โดยไม่รู้จักเธอ
ขอบคุณครับ Shine is through the care. The virus got the silent. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my.